โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาสอนวิธีการออกแบบ MDI Parent Form ซึ่งก็คือฟอร์มแม่นั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะมาดูตัวอย่างว่าฟอร์มแม่นั้นเป็นอย่างไรเนาะ ฟอร์มแม่ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เนาะนี่นะครับ ก็คือเป็นคอนเทนเนอร์ตัวหนึ่งนั่นเองนะ สามารถที่จะบรรจุฟอร์มโลกได้นะครับ อย่างเช่น ผมเปิดฟอร์ม Product Management ซึ่งเป็นฟอร์มโลก เขาก็สามารถที่จะเปิดเข้ามาได้ในฟอร์มแม่แบบนี้นะครับ เปิดฟอร์ม point of sale ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ซึ่งฟอร์ม MDI Parent Form หรือฟอร์มแม่นี่ก็จะมีตรงนี้นะครับเมนูนะ เรียกว่าเป็นเมนูบาร์นะครับ ด้านบนเนาะ แล้วก็ด้านขวาเรียกว่าเป็น ทูลบาร์นะครับ มีไอคอนสวยงามด้วยเนาะ แล้วก็ด้านล่างนะจะเป็น Status Bar นะครับ ก็จะมาออกแบบฟอร์มแบบนี้กันในเลคเชอร์นี้นะครับ อันดับแรกก็ให้เปิดโปรเจกต์เดิมของเราขึ้นมานะครับ ต่อจากเลคเชอร์ที่แล้วนะครับ อของผมเก็บไว้ที่ Drive D เนาะตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะคลิกขวาเลือก Open with ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมมี Visual Studio อยู่ สอง เวอร์ชันคือ สองพันสิบเก้า กับ สองพันยี่สิบสอง ผมก็ สามารถที่จะคลิกขวานะที่ไฟล์ vbpost ef หก dot sln นะครับ ซึ่งเป็นไฟล์โปรเจกต์ของเรานะครับ คลิกขวาเข้าไปแล้วก็เลือก Open with เลือก Microsoft Visual Studio สองพันยี่สิบสอง เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราอาจจะพบว่าฐานข้อมูลของเราหายไปเนาะตรง Server Explorer Window เราก็เพิ่มเข้ามาใหม่เนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราลืม ให้โปรแกรมจำเอาไว้นะครับ ก็ จะมาสอนวิธีแก้นะครับตรงนี้ เหมือนเดิมเนาะ localhost แล้วก็เลือกเป็น เอส คิว แอล Server Authentication สามารถเลือกเป็น Windows ได้นะครับ Windows Authentication จะได้ไม่ต้องใส่ username password เนาะ ผมเลือกเป็นตัวนี้ เอส คิว แอล Server Authentication ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับ Save my password เนาะ เปิดครั้งต่อไปก็จะได้จำเนาะ Test connection ดูก็ ผ่านนะครับ เลือกฐานข้อมูล vb post ef หก เหมือนเดิมนะครับ Test connection ดูก็ ผ่านปกตินะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ โอเค ตอนนี้ ตัว ฐานข้อมูลก็จะโชว์มาแล้วเนาะ ทีนี้ใน คอมพิวเตอร์ของผมนะครับ มีการปรับสเกลของหน้าจอนะ ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อที่จะให้ฟอนต์ต่างๆ มันดู มองเห็นได้ชัดเนาะ แต่เวลาเราออกแบบเนี่ยเขาก็จะ ผิดเพี้ยนไปเนาะ เวลารันตรงนี้กดปุ่ม start ปุ๊บเนี่ยมันจะ ปรับขนาดต่างๆไปแล้วมันไม่ตรงกันนะ ดังนั้นผมก็จะ ทำการ restart Visual Studio โดยใช้ scaling ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะกดตรงนี้เลยนะ ถ้าคอมพิวเตอร์ของใครเป็นแบบนี้เนาะ ก็ให้ใช้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าตอนนี้ก็ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว จะสังเกตว่าฐานข้อมูลของเราก็อยู่ตรงนี้แล้วเนาะตัวตัวเก่า ถ้าเราต้องการใช้งานก็ คลิกขวาแล้วก็ refresh แบบนี้เนาะ โอเค ทีนี้มาออกแบบฟอร์ม MDI Parent Form กันก่อนนะ ฟอร์มแม่ผมจะตั้งชื่อว่า Main Form นะครับ ก็อันดับแรกนะฮะ ให้ทำการปิดฟอร์มนี้ไปก่อน เนี่ยฟอร์มหนึ่งเนี่ยนะฮะ จากนั้นไปเปลี่ยนชื่อนิดนึงนะตรง Solution Explorer เปลี่ยนจากฟอร์มหนึ่งตัวนี้ อ่ะกดผิดเมื่อกี้โดนอะไร โอเค เนี่ยคลิกขวาเลือก rename ตัวนี้นะ เปลี่ยนชื่อฟอร์มหนึ่งเป็น main form ก่อน Enter นะครับ เขาก็จะถามเราว่า ต้องการที่จะเปลี่ยนทั้งหมดทั้งมวลไหมนะครับ ในจุดอื่นที่มีการเรียกใช้ฟอร์มหนึ่งอยู่เนี่ย ให้เปลี่ยนเป็น main form ด้วยใช่ไหมนะครับ ก็ ตอบ yes นะครับ ต่อไปก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้เนาะ ต่อไปนะครับผมจะลากตัว property window ตัวนี้มาใกล้ๆ เพื่อที่จะได้ไม่ต้อง เลื่อนหน้าจอไปมาเนาะ Property ที่สำคัญของฟอร์ม ฟอร์มตัวนี้นะครับ ฟอร์มแม่นะเขาจะต้องเป็นคอนเทนเนอร์ดังนั้นต้องปรับตัว is M D I นะหาดู อ่าตรงนี้นะ is M D I container เราต้องปรับให้เขาเป็น true นะครับ แบบนี้นะเห็นไหม ต่อไปผมจะทำการปิดตัว control box ซึ่งก็คือตัวนี้ minimize maximize แล้วก็ตัวกากบาทปิดตรงนี้ ผมจะปรับ control box เป็น false นะ ไม่เปิดใช้งาน ต่อไปนะครับตรงเนี่ย property ด้านล่างเนี่ย start position ก็ให้เปิดขึ้นมากลางหน้าจอเป็น center screen ข้อความ text นะเปลี่ยนได้เองเลยตามต้องการนะครับ เป็นข้อความอะไรก็ได้เนาะ ในที่นี้ผมก็จะใช้ ข้อความของผมเองนะครับ โอเค ผมก็จะปรับ property text นะ เป็นข้อความบน title ของฟอร์มประมาณนี้นะ ตรงนี้เนาะ ต่อไปนะครับ ในส่วนของ Windows State ตัวนี้เป็นการบอกฟอร์มนี้ว่าให้เปิดขึ้นมาในลักษณะไหนนะครับ normal ก็คือว่า ถ้าเราปรับ ขนาดประมาณนี้เขาก็จะปรากฏขึ้นมาแค่นี้นะครับ มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ maximize นั่นคือว่าเปิดขึ้นมาปุ๊บให้ปรากฏ แบบเต็มจอเลยเนาะซึ่ง ผมจะปรับไว้เป็น normal ก่อนนะครับ ส่วนในขั้นตอนของการปรับให้เต็มจอนั้นจะใช้การเขียนโค้ดเอาเนาะอ่าโอเค ใช้ normal ปกติไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับจะปรับขนาดของฟอร์มนิดนึงเนาะตรงนี้ ก็เราสามารถที่จะปรับได้เองเนาะเพราะว่าหน้าจอของแต่ละท่านไม่เท่ากันนะครับ ผมก็จะปรับตามนี้ ความกว้างของฟอร์มก็ประมาณ หนึ่งห้าเจ็ดแปด เนาะ ความสูงก็ประมาณ เก้าแปดหก ก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็ลองเซฟนะ แล้วก็ทดสอบสตาร์ทโปรแกรมดูว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้ เราจะพบว่าอะไรครับตอนนี้ Error เพราะอะไรเอ่ย เมื่อกี้เรามีการเปลี่ยนชื่อฟอร์มใช่หรือไม่นะครับ จากฟอร์มหนึ่งเป็น main form ดังนั้นตอนนี้เขาน่าจะหาฟอร์มหนึ่งไม่เจอนะ ตอนนี้ก็ตอบ no ไปก่อนนะ อย่าเพิ่ง run ให้เราไปตรงไหนเอ่ยนะ error แบบนี้บางท่านอาจจะไม่เคยเจอเนาะ ให้ไปแก้ start up form นะ start up form ก็คือ ฟอร์มแรกที่จะโหลดขึ้นมาคือฟอร์มอะไรอ่ะไปตรงไหนเอ่ย ไปตรง project เลือกนี่ property นะ ชื่อโปรเจกต์ตามด้วย property อ่ะคลิกไป ก็ให้ปรับตัวนี่ start up form ตอนนี้เป็นฟอร์มหนึ่งเขาหาฟอร์มหนึ่งไม่เจอนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนจากฟอร์มหนึ่งเป็น main form ไปแล้ว ก็เลือก main form นะ แล้วก็ save แล้วก็อย่าลืม rebuild ก่อนสักหนึ่งครั้งนะ rebuild solution แล้วก็ปิดตัวนี้ไปนะ property ตัวนี้นะอลอง test ดูอีกครั้ง error น่าจะหายไปแล้วอ่าเห็นไหมครับเนี่ย การปรากฏขึ้นมาแบบนี้เราเรียกว่าเป็น state แบบ normal นะ เราสามารถที่จะดับเบิลคลิกเห็นไหมอ่า state แบบนี้คือ maximize นั่นเองนะอ่าซึ่งเราจะไปทำผ่านการเขียนโค้ดอีกทีหนึ่งนะครับอ่าโอเค ก็ stop นะ เดี๋ยวผมจะปิดตัวแถบสีเหลืองนี้ออกไป โอเคครับ ต่อไปเราจะมาทำการเพิ่ม menu bar ด้านบน status bar ด้านล่าง แล้วก็ toolbar ด้านขวาโอเค เริ่มจากอะไรก่อนนะครับ เริ่มจาก menu bar ก่อนเลยด้านบนเนี่ย ให้แสดงตัว toolbox ออกมานะครับ view toolbox อ่า ตรงนี้เนาะ เราก็ search เอาเลยนะ มันมี control แล้วก็ตัว component ต่างๆ เยอะแยะมากมาย หาไม่เจอตาลายก็ search เอาเลย tool อ่าเมนูไม่ใช่ tool เมนู เห็นไหมครับเนี่ย menu strip ตัวนี้แหละนะครับ ก็คือ menu bar นั่นเอง ลากเข้ามาบนฟอร์ม อ่า แบบนี้เขาก็จะปรากฏขึ้นมาแล้ว อ่า ต่อไปจะลากตัวนั้นมาเลยนะ ตัว status พิมพ์ status อ่า ก็จะเป็น status strip ลากลงมาเช่นกัน เขาก็จะมาปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ ก็ยังไม่ปรับแต่งอะไรนะ เพิ่มให้มา อ่า เพิ่มไม้ครบก่อนนะครับ ต่อไป search หา tool strip อ่า tool strip นะครับ ไม่ใช่ tool tip นี่ strip นะ โอเค ลากเข้ามาปึ๊บ จะปรากฏอยู่ด้านบนเช่นกัน ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับ property ของเขานะ คลิกที่ tool strip ก่อน หาคำว่า dock นะ dock dock ตัวนี้ เห็นไหม dock เนี่ย เห็นไหมครับ มันเป็น top คือไปอยู่ด้านบน เราก็ปรับเป็นนี่ right ขวานั่นเองนะปึ๊บ อ่า ไปอยู่ด้านขวาแล้ว ถ้าเราลองคลิกที่ตัว menu bar เราก็จะพบว่า property dock เป็น top นะครับ ถ้าเราคลิกที่ status bar ตัวนี้เราก็จะพบว่า dock เป็น bottom คือด้านล่างเนาะในขณะที่ tool strip ก็อยู่ด้านขวานะครับ เห็นไหมโอเค ต่อไปนะครับเราจะมาเพิ่มเมนูให้กับ menu bar นะครับ เนี่ยตัวนี้เห็นไหมพอเราคลิกเข้าไปเขาจะขึ้น Try here อ่ะเห็นไหมครับเนี่ยปึ๊บ Try here ปึ๊บเราก็พิมพ์เมนูแรกเลย เมนูไฟล์อ่าสังเกตตรงนี้นะ สังเกตตรง Visual Studio เขาก็มีเหมือนกันเนี่ยเมนูไฟล์ แล้วก็มี sub menu ด้านล่างเห็นไหมเนี่ยนะครับ เราจะทำแบบนี้แหละนะครับผม โอเค ได้เมนูไฟล์แล้วต่อไปก็จะเป็น sub menu ตัวแรก คลิกเข้าไปนะพิมพ์ user management enter นะครับ โอเค ได้ตัวแรกแล้วสำหรับจัดการผู้ใช้งานโปรแกรมนั่นเองเนาะ ต่อไป เมนูตัวต่อไปนะก็เป็น product management ใช้สำหรับจัดการสินค้านั่นเองนะต่อไป point of sale system อ่าตัวนี้ก็จะเป็นระบบขายสินค้าของเรานั่นเองนะครับ sub menu ต่อไปก็จะเป็น log out อ่าโปรแกรมของเรามี log in log out นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็น exit app สำหรับปิดโปรแกรมเนาะอ่าก็จะประมาณนี้ เพิ่มมาอีกหนึ่งเมนูนะอ่าถัดจากเมนูไฟล์เนี่ยนะครับ ตรงนี้ Try here ไหมครับเนี่ยกดเข้าไปก็จะเป็นเมนู about sub menu ก็จะเป็นตรงนี้นะ Try here นะ about application ก็ได้ใช้สำหรับการบอกเกี่ยวกับโปรแกรมของเรานะครับ ว่าใครเป็นคนพัฒนาเวอร์ชันอะไรเป็นต้นนะครับ โอเคทีนี้ในส่วนของไอคอนเดี๋ยวเราค่อยไปทำทีหลังเนาะตอนนี้ให้มีเมนูต่างๆ เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ตามนี้ต่อไปมาที่ status บ้างนะครับเพิ่ม label เข้ามาอันนึงนะครับ คลิกตรงนี้นี่แล้วก็เพิ่ม status label ขึ้นมา ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความได้เองนะตรง property text ผมก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อผมนะครับ เราอาจจะเปลี่ยนเป็น status ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เสร็จในส่วนของ status แล้ว ต่อไปมาที่ toolbar นะ ตรงนี้ เราจะทำการเพิ่มปุ่มต่างๆมาก่อนนะ ตัวเมนูบาร์กับตัว toolbar นั้นมีหน้าที่การทำงานที่เหมือนกันเลยนะครับ แต่เราเพิ่ม toolbar เข้ามาเพื่อให้โปรแกรมมันสวยงามมากขึ้น เพราะว่า toolbar มันเล็กๆเนาะ ไอคอนก็จะเล็กๆ แต่ตัว toolbar เนี่ยไอคอนเขาก็จะใหญ่ แล้วก็ทำให้โปรแกรมของเรามันสวยด้วยนะครับถึงแม้ว่าโค้ดการทำงานจะเหมือนกันก็ตามนะครับ ก็จะมีเมนูต่างๆเหมือนกันเลยนะครับผม โอเคตามนี้เลยนะเนี่ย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 นะครับเนี่ยเราก็จะย้ายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมาไว้ที่นี่นะที่ toolbar นะครับ โอเค เพิ่มมาเลย เพิ่ม button มาก่อนนะครับ จากนั้นผมก็จะเพิ่มตัวแบ่งนะ separator แบบนี้ มีทั้งหมดกี่ชุดครับ ห้า ชุดเนาะ อันนี้เพิ่มมาอีก สี่ นะครับ แบบนี้ button แล้วก็ separator เพิ่ม button เพิ่ม separator มานะอีก สอง อันอ่าก็จะประมาณนี้นะ ครบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปก็จัดการเปลี่ยนชื่อนะในแต่ละปุ่มเนี่ยให้มันสื่อความหมายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนข้อความ text ด้วย ก่อนอื่นนะผมจะทำการปรับ property ให้เขาแสดงรูปภาพแล้วก็ข้อความด้วยนะ ตอนนี้มันเป็นรูปภาพอย่างเดียวสังเกตตรงไหนครับเราคลิกที่ปุ่มก่อนนะ เนี่ย เราจะพบตรงนี้ display style เป็น image นะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นก่อนอื่นนะ เลือกทั้งหมดก่อนกดปุ่มตัวแรกจากนั้นกด Control บนแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็ไปคลิกปุ่มต่อไปแบบนี้เป็นการเลือกทั้งหมดเนาะเราจะปรับ property ทีเดียวเลย display style ปรับเป็น image and text นะครับเห็นไหมเห็นไหมครับเนี่ยก็จะมีข้อความปรากฏขึ้นมาแล้ว ต่อไปก็จะทำการเปลี่ยนชื่อและก็ข้อความ text นะในแต่ละอันเนาะตัวแรกจะเป็น user management toolstrip button นะครับ ข้อความ text ด้วยนะ เป็น user management ต่อไปตัวที่ สอง ตัวนี้เป็น product management ข้อความ text ก็เช่นเดียวกันนะ ต่อไปจะเป็น point of sale system ผมจะพิมพ์สั้นๆว่า point of sale พอเนาะในส่วนของชื่อ ส่วนข้อความที่ปรากฏบนปุ่มก็จะใช้ point of sale นะวงเล็บ post นะแบบนี้ ปุ่มต่อไปก็จะเป็นสำหรับ log out เนาะก็ตั้งชื่อว่า log out อ่าติดกันก็ได้เนาะแบบนี้ out toolstrip button อ่าข้อความ text ก็เป็น log out ปุ่มสุดท้ายนะครับตัวนี้เป็นสำหรับออกจากโปรแกรมก็ exit app toolstrip button นะชื่อ ข้อความบน text ก็ exit app ต่อไปนะครับ ผมจะทำการเลือกตัวปุ่มพวกนี้ทั้งหมดเนาะเหมือนเดิมนะ กดตัวแรกก่อน จากนั้นกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็ไปคลิกปุ่มอื่นๆให้ครบแบบนี้ เราจะมาดู property ที่น่าสนใจเนาะ ตัวที่อยากจะปรับก็คือตัวเนี่ยตัวนี้นะครับ text image relation เราจะให้รูปภาพอยู่ด้านบนเนาะ ก็จะเป็น image above text แบบนี้นะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นแบบนี้แล้ว มาดู property อื่นๆ ว่ามีอะไรบ้าง ในส่วนของ image scaling ตรงนี้ ถ้าต้องการให้ภาพมันขยายใหญ่นะเราต้องต้องปรับเป็น none นะปรับเป็น none ไว้นะครับ ต่อไปนะครับ ในส่วนของฟอนต์ตอนนี้มันเล็กเนาะเราก็จะทำการปรับนิดนึงตรง property font กดตรงจุด สาม จุดนะครับ ผมจะใช้ฟอนต์นี้ Oswald ตัวนี้นะ จากนั้นก็ดูขนาดสัก สิบ ดูก่อนว่าสวยไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ property ต่อไปนะครับที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นตัว padding ตรงนี้ให้เขาขยับห่างๆกันหน่อยเนาะก็ตรง all ตรงนี้ปรับให้ห่างกันสัก ห้า นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีการจัดระเบียบที่สวยงามมากขึ้นไม่ชิดกันเกินไปเนาะจากนั้นเราก็จะทำการปรับตัว tool strip ตัวนี้ padding เหมือนกันนะคลิกตรง tool strip ก่อนนะครับ จากนั้น padding ตัวนี้ก็จะปรับประมาณสัก สาม เนาะลองดูก่อนอ่าก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราจะมาทดสอบกันดูนิดนึงว่าหลังจากที่เราเพิ่ม menu bar นะครับ status bar แล้วก็ toolbar นั้นมันหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับตัวนี้ลองดูก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ก็โปรแกรมเริ่มดูนะดีมากขึ้นเห็นไหมฮะมีเมนูตรงนี้ แล้วก็มี status แล้วก็มี toolbar ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีรูปภาพเนาะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปทำกันต่อนะครับ